ค่ะ เอาล่ะ ทีนี้ไปดูเรื่องของอัลไพน์กันกันละกันนะคะ เรื่องของอัลไพน์ที่ ดูแล้วตอนนี้มีการเซ็น เซ็นยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นที่เรื่องของขั้นตอนในการดำเนินการ เอ่อ ของทางกรมที่ดิน แล้วก็จะเป็นเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยด้วยนะคะ คุณพรพจน์เพ็ญพาส อธิบดีกรมที่ดินพูดถึงขั้นตอนดำเนินการกรณีที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์หลังจากที่รองปลัดเซ็นเพิกถอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กลับคืนมาแก่คุณยายเนื่อมชำนาญชาติศักดาเจ้ามรดกแล้วก็มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในฐานะผู้จัดการมรดกที่มอบให้กับวัดธรรมิการาม ก็เอากลับมาให้เป็นที่ธรณีสงฆ์ตามความจำนงของคุณยายเนื่อม อธิบดีกรมที่ดินคุณพรพจน์เพ็ญพาสซึ่งจะต้องรับช่วงต่อนะคะ บอกว่าตอนนี้ยังไม่เห็นเรื่องคาดว่าเอกสารจะมาถึงภายในวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ก็คือภายในเมื่อวานหรือวันนี้เนี่ยนะคะ โดยขั้นตอนหลังจากนี้จะต้องเป็นไปตามคำสั่งยกเลิกเพิกถอนของกรมที่ดินที่เสนอเรื่องไป นักข่าวเลยถามว่าผู้ถือครองกรรมสิทธิ์ก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นผู้ได้รับผลกระทบสามารถที่จะฟ้องเรียกค่าชดเชยได้หรือไม่ อธิบดีก็บอกว่ามันมีขั้นตอนอยู่ค่ะ หากเรื่องมาถึงกรมสิ่งแรกที่ต้องทำก็จะดำเนินการแจ้งให้ผู้ถือครองที่ดินทั้งหมดซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรับทราบคำสั่งเพิกถอนนี้ ส่วนจะดำเนินการยังไงนี้เป็นสิทธิ์ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ แล้วหากมีการฟ้องร้องค่าชดชดเชยเนี่ยซึ่งตามราคาประเมินสูงถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านจะเอางบจากไหนมาเอาเงินจากไหนมา อธิบดีบอกว่าก็ต้องพิจารณาตามข้อเท็จจริงรวมถึงอยู่กับคำตัดสินของศาลว่าจะมีผลอย่างไรซึ่งจากรายละเอียดและหลักฐานค่อนข้างเยอะคาดว่าการฟ้องร้องจะต้องใช้เวลานานเป็นปีๆค่ะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่าง โดยตามหลักการเรื่องงบประมาณของระบบราชการหากไม่มีแผนงานโครงการรองรับ ไม่สามารถตั้งงบประมาณได้เพราะว่ากรมไม่ได้ตั้งงบประมาณในส่วนนี้เอาไว้โดยหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อาจจะมีการขอในแผนงานงบประจำปีแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถจะตอบได้อย่างชัดเจนนะคะ นักข่าวเลยถามว่าที่ดินกังวลหรือเปล่าเมื่อผลออกมาแบบนี้คุณพรพจน์ก็บอกว่าเรื่องนี้กรมนำเสนอไปเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะไม่ได้เพิ่งจะมาทำตอนนี้ซึ่งทราบอยู่แล้วว่าหากมีการลงนามเพิกถอนในหนังสือกรมจะต้องดำเนินการยังไงทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายนักข่าวถามว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นทางการเมืองเชื่อมโยงกับกรณีเขากระโดงใช่ไหมคะ อธิบดีก็บอกยืนยันไม่เกี่ยวข้องกันค่ะเพราะเป็นเรื่องที่เสนอมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วเพียงแต่ว่ากระทรวงมีข้อสังเกตและข้อซักถามที่เป็นประเด็นที่ต้องนำมาประกอบการพิจารณาหลายอย่างและวันนี้เมื่อไม่มีข้อสงสัยก็เลยมีการเซ็นเพิกถอนนะคะนะคะเลยบอกกังวลไหมคะอาจจะเป็นเผือกร้อนทางการเมืองอธิบดีก็บอกว่าเป็นหน้าที่ที่กรมต้องปฏิบัติเพียงแต่เวลามันอาจจะประจวบเหมาะกันแต่ทุกอย่างนั้นทำไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
อ่ะนะครับ อย่างที่บอกนะเอ่ออธิบดีก็พูดในมุมของกระบวนการ กระบวนการว่า ถ้า มี เซ็นมาแบบนี้ทางกรมจะต้องทำอะไรยังไงบ้างปีนี้ไม่มีงบเพราะว่าไม่ได้ตั้งโครงการไว้ ก็แปลว่าเดี๋ยวคงปีงบประมาณหน้าก็อาจจะต้อง ตั้งงบประมาณ สำหรับ เอ่อรอไว้เพราะว่ามีคนมาฟ้องซึ่งแน่นอนนะผู้ที่เขาถือครองที่ดินอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เขาคงไม่แบบเก็บกระเป๋าออกจากบ้านไปเฉยๆโดยที่ไม่ใช้สิทธิ์ในการฟ้องใช่ไหมกรมก็ต้องต้องอันนี้ไปส่วนว่าจะจ่ายกันแบบไหนจ่ายราคาตลาดหรือราคาที่ซื้อขายมาอะไรยังไงเนี่ย อันนี้กรมที่ดินยังไม่ได้แจกแจง นะเพราะเป็นเรื่องที่ มีรายละเอียดแล้วจะไปไล่เบี้ยกับใครไหม บริษัทที่ซื้อก่อนไปขายให้กับเอกชนซึ่งก็คือนายทักษิณเนี่ยครอบครัวเนี่ย ไปตามมาได้ยังไงอะ อะไรแบบเนี้ยนะอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ คือ ก็ต้องแจกแจงอะนะไอ้ขั้นตอนไม่ต้องไม่ต้องไอ้นั่นหรอกเพราะว่ามันก็ มีกฎหมายอยู่แล้วแต่ การไล่เบี้ยใครที่เกี่ยวข้องแล้วทำให้ เอ่อรัฐจะต้องออกเงินเนี่ยนะเออมันต้อง ต้องพูดออกมาหน่อยหนึ่ง หรือเปล่า อาทีนี้มาดูคนที่ถือครองกันอยู่เขาว่ายังไง นะ เอ่อเพราะตอนนี้ ที่ดินก็ตกอยู่ในมือของเอกชน นะครอบครองกันมาแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนายทักษิณชินวัตรนะครับก็ได้พูดถึงกรณีที่รองปลัดกระทรวงมหาดไทยลงนามคำสั่งเพิกถอนการจดทะเบียนและนิติกรรมต่างๆในที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์ ทักษิณบอกว่าไม่เป็นไร ว่าไปตามกฎหมาย ตามกติกา กฎหมายว่าอย่างไรก็อย่างนั้น กฎหมายก็ต้องเสมอภาคและผู้ที่รับผลกระทบก็มีสิทธิ์ที่จะไปฟ้องร้องตามกฎหมาย นักข่าวถามประเด็นเรื่องของเอ่อราคาประเมิน เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทอันนี้ติดตามหรือเปล่า นะครับหากกรมที่ดินไม่สามารถจ่ายได้ก็ต้องไปของงบกลาง นักข่าวใช้คำว่าเอ๊ะมันจะกลายเป็นอัดยายซื้อขนมยายหรือเปล่า นะนายทักษิณบอกคงไม่ใช่อัดยายไปซื้อขนมยายเพราะอัดรัฐบาลก็คืออัดรัฐบาล อัดเอกชนก็คืออัดเอกชน ต้องอยู่ที่ใครเป็นผู้รับโอนนะคืออันนี้แยกกันนะเออเงินรัฐบาลก็เงินรัฐบาลเงินเอกชนก็เงินเอกชนคือนักข่าวพยายามจะถามว่าเอาเงิน เงินหลวงเนี่ยมาจ่ายให้ครอบครัวนายกเนี่ยจะเป็นอัดยายซื้อขนมยายหรือเปล่า รีบบอกเลยไม่ใช่ นะ อันนั้นมันอัดรัฐบาลอันนี้อัดเอกชนอ่า ก็กรมที่ดินเป็นผู้รับโอนกรมที่ดินก็ต้องถูกตั้งข้อหาตั้งแต่ต้น ว่าการโอนที่มิชอบมาแต่ต้นเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่ถ้าเป็นเรื่องของวัดที่ได้รับคืนไปวัดก็ต้องคิดว่าวัดจะรับทรัพย์สินไปขายต่อหรือวัดจะเอามาให้เช่าเพื่อเป็นการชดเชยความเสียหายแล้วแต่ไม่มีปัญหา นะครับเอ่อ เขาบอกไม่มีปัญหา นะแต่อัดอันนี้ไม่ใช่อัดยายมาซื้อขนมยายนะเออก็จ่ายมาจบอะไรประมาณอย่างนั้นนะนะฮะ
ค่ะ เขาก็ยืนยันว่าเขาได้ที่ดินมาอย่างถูกต้องนะสำหรับคุณทักษิณเดี๋ยวไปไปฟังเสียงคุณทักษิณนิดนึงเรื่องนี้แล้วกันค่ะ
อ่า
ก็ไม่เป็นไรก็ว่าไปตามกฎหมาย ว่าไปตามกติกาเราอยู่ในกติกาก็ว่าตามกติกา กฎหมายว่าไงก็ว่างั้นแต่ว่าก็ต้อง กฎหมายก็ต้องเสมอภาค แล้ว ก็ผู้ที่ ได้รับผลกระทบก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเป็นไปตามกฎหมายคงไม่ใช่หรอกครับอัดยายไม่ซื้อขนมยายเพราะว่าอัดรัฐบาลก็คืออัดรัฐบาลอัดเอกชนก็เอกชน เดี๋ยวนี้ คือไอ้เรื่อง มันต้องอยู่ที่ว่ามันใครจะเป็นผู้รับโอน ถ้ากรมที่ดินเป็นผู้รับโอน ก็กรมที่ดินก็ต้องถูก ตั้งข้อหาแต่ต้นว่าการโอนที่ไม่ชอบมาแต่ต้นเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของวัด ที่ได้รับคืนไปวัดก็ต้องคิดว่า วัดจะ รับทรัพย์สินไปขายต่อหรือรับวัด วัดจะเอามาให้เช่า เพื่อเป็นการชดเชยความเสียหายหรืออะไรพวกนี้แล้ววัดก็มีรายได้อันนี้แล้วแต่ ไม่มีปัญหาแต่ละคนเราไม่รู้ว่าออปชั่นจะออกมาอย่างไร
ค่ะ ก็อันนี้เป็นหนึ่งในผู้ที่เอ่อ อาจจะได้รับ เป็นผู้เป็นหนึ่งในผู้ที่รับผลกระทบจากเรื่องนี้นะคะ ทีนี้กรณีที่ เอ่อคุณทักษิณ อาจจะได้รับเงินจำนวนนี้ในการชดเชยเนี่ยนะคะก็มีคุณถาวรเสนเนียม ก็มาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่คุณทักษิณในฐานะเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์บอกว่าถ้ากรมที่ดินรับโอนที่ดินไม่ถูกต้องก็ต้องจ่ายค่าเสียหาย ซึ่งหมายความว่าคุณทักษิณก็ต้องได้รับ ค่าชดเชยตรงนี้ด้วยเนี่ยนะคะ คุณถาวรเสนเนียมก็มองว่าในครั้งที่นายเสนาะเทียนทองพร้อมพวกกระทำการเอาที่ดินของวัด พวกเขามีวัตถุประสงค์กระทำนิติกรรมที่ผิดต่อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนเช่นนั้นจึงทำให้นิติกรรมครั้งนั้นเป็นโมฆะตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นายทักษิณไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายวัดต่างหากที่ต้องเรียกค่าเสียหายเพราะนายทักษิณนำพื้นที่ไปแสวงหาประโยชน์เป็นที่เรียกว่าลาภมิควรได้ฉะนั้นอย่าข่มขู่คุกคามจะบอกว่าไม่มีใครกลัวแล้วชีวิตของนายทักษิณไปรับสารภาพไว้ตลอดอย่างน้อย สี่ห้า คดีที่ถูกศาลพิพากษาให้จำคุกและคดีนี้ก็เป็นหนึ่งในจำนวนหลายๆคดี นายทักษิณบอกเสียหายก็ต้องไปพิสูจน์อีกหลายคดีว่าเรื่องนี้ คุณเสียหายอันเกิดจากการกระทำของกรมที่ดินหรือไม่ หากเจ้าหน้าที่ของรัฐไปทุจริตร่วมด้วยก็ถือเป็นความรับผิดชอบในส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ของรัฐรายนั้นๆต่างหาก แล้วก็ยังบอกอีกว่า เอ่อ ที่ดินตกเป็นของวัดโดยอัตโนมัติ คนที่ไปเปลี่ยนทะเบียนเนี่ยมีเจตนาทุจริต การทำนิติกรรมเป็นโมฆะขัดต่อหลักกฎหมายและศีลธรรมอันดี ต่อให้นายทักษิณไปร้องแร่แหกกระเชอให้ตาย เรียกหมื่นล้านสองหมื่นล้านก็ได้ แต่ต้องไปพิสูจน์กันในศาล ไม่มีศาลใดสั่งจ่ายให้คุณหรอก แค่นี้ยังไม่เพียงพออีกหรือ ยังจะข่มขู่เอากับรัฐไทย นักข่าวเลยถามว่าทางกรมที่ดินประเมินว่าจะต้องมีการจ่ายค่าชดเชยประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน คุณถาวรก็บอกว่า ถ้าอธิบดีคนไหนจ่ายนั่นแหละติดคุกเลยนะ เพราะอยู่ๆไม่มีอำนาจจะไปจ่ายได้ยังไง เพราะเหตุว่า มันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ถ้าเอาเงินหลวงไปจ่ายก็ติดคุกเอง เข้าตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าจะเล่นบทมวยล้มต้มคนดู เขาเรียกร้องมาแล้วเจ้าหน้าที่รัฐนำเงินไปจ่าย ถามว่าเอาเงินจากที่ไหน ถ้าตั้งงบประมาณแผ่นดินไปจ่ายเรื่องนี้ ติดคุกกันทั้งสภา ถ้ากฎหมายผ่าน ถ้าผ่านกฎหมายงบประมาณเรื่องนี้เนี่ยนะคะ คุณถาวรเลยหลอกบอกว่าถ้า เอ่อ บอกว่านายทักษิณเรียกร้อง กรมที่ดินต้องปฏิเสธ ต้องดูก่อนว่าการกระทำนั้นผิดกฎหมายหรือไม่ ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือไม่ และขัดศีลธรรมอันดีหรือไม่ เมื่อเรื่องนี้เป็นโมฆะจะเรียกร้องอะไร มันคือความสูญเปล่า ที่สำคัญคือการสมคบกันเอาที่ดินหลวงค่ะ
เออ มุมมองของคุณถาวรในฐานะที่คุณถาวรนี่เป็น อัยการเก่า มุมกฎหมายเลยนะ คือจ่ายติดคุกนะ ใครจ่ายติดคุกนะ ไปตั้งงบประมาณ แล้วอันนี้น่าสนใจ ถ้าสมมติกรมที่ดินตั้งงบประมาณไอ้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน ปีนี้ไม่มีไม่เป็นไร อาจตั้งปีหน้า แล้ว ใครยกมือโหวต ไอ้งบประมาณข้อนี้ซวยไปด้วยนะ
โดนหมดอ่ะ
เออ
เออ
อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นมุมข้อกฎหมาย ล้วนๆเลย น่าสนใจ ซึ่ง ผมแปลกใจนะ ผมตั้งคำถามไปยัง คือเรื่องแบบนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องอธิบายได้ในมุมของวิชาการทางนิติศาสตร์นะนะ พวกอาจารย์ มหาวิทยาลัย โอ้โห ที่ตอนสมัยที่แล้วเนี่ย โอ้โห ออกมากัน หนึ่งหนึ่งสอง อย่างงู้นอย่างนี้ เรื่องแบบนี้คุณไม่ออกมามีบทบาททางสังคมบ้างอะ ว่า เออ หลักการมันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ นะ แต่ก่อนไอ้ ไอ้เรื่องรัฐธรรมนูญนี่ โอ้ย ออกทีวีกันจังเลย เนี่ย เห็นผมก็เห็นมีแต่คุณถาวร คุณนิพิฏฐ์อะไรอยู่แบบนี้นะ เออ คนอื่นๆ อาจารย์มหาลัยสอนลูกศิษย์อะ เรื่องแบบนี้มันเป็น case study เป็นกรณีศึกษาที่คุณควรจะหยิบยกขึ้นมาให้ความรู้กับสังคมได้อะ ไม่เห็นมีใครพูดเลย นะ เออ
อืม
ไม่งั้นเนี่ย ถ้า ถ้าไม่มีนักกฎหมายที่ยึดความเที่ยงธรรมแบบนี้นะ เอาเดี๋ยวกรมที่ดินก็ว่าไปเลย เอาปีนี้ไม่มีใช่ไหม ตั้งงบปีหน้า นะ แล้วก็ ใครผิดใครถูกไม่รู้อ่ะ รู้แต่เยียวยากับชดเชย
อืม
ใช่ไหม อ่า
อืม แต่ไม่ได้ดูว่าที่มาที่ไปมันถูกหรือผิดกฎหมายนะ
<chuckles> อา
ก็เพราะว่าไม่ใช่เงินตัวเองแหละมั้ง
มันเป็นโอกาส
เขาก็เลย ก็เลยคิดว่า
เออ
เออ ชดช่วยชดเชยให้มันจบๆไป
ถูกไง คือเอาจริง ๆ เนี่ย ข้าราชการก็ไม่เดือดร้อนหรอก จะจ่ายกี่หมื่นล้านก็ไม่ได้เดือดร้อน เพราะว่าไม่ได้เงิน ไม่ได้เงินตัวเองอะ เงินของหลวง ใช่ไหม โอเค แต่เพียงแต่ว่า ตัวผมมีตำแหน่ง ผมก็ว่ากันไปตามตรงนี้ ๆ ๆ แต่เรื่องแบบเนี้ยมันเป็นโอกาสที่สังคมจะได้เรียนรู้ว่า ไอ้สิ่งที่ทำแบบเนี้ย นะ ต้องขุดมาว่าใครมันเกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งนะ อย่างกรณีที่เขาฟ้อง
อืม
ฟ้องกันไปเนี่ย อ่า มีคุณ นอกจากคุณยงยุทธแล้วเนี่ย ยังมีคุณเสนาะ เทียนทอง ใช่ไหม แต่ว่าคดีขาด ขาดอายุความไปเสียก่อน คำว่าขาดอายุความนี่ก็ยังไม่ได้พิสูจน์ถูกผิด
อืม
ใช่ไหม อันเนี้ยมันมีปัญหาแล้ว
อืม
แสดงว่าไอ้กระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ย มันล่าช้า ความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความอยุติธรรมน่ะ ใช่ไหม เออ แล้วยังไงกันต่อ นะ
ค่ะ